ครับสวัสดีครับ ยายกัญญาที่ไม่สบายครับ ขอนี่รูปหน้าตรงครับผม ต่อไปก็จะเอารูปเอียง สมรูปจากสมรูปถ่ายให้ดูนะครับ คุณพระ ครับต้องดูรูปด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยรูป ข้างขวาครับผม ก็ถ่ายรูปแล้ว ตอนนี้ดื่มน้ำ สามตักแล้วครับก็ บางครั้งก็คึกขนองบางครั้งก็ ไม่คึกครับผม จากลุงจิตช้างไทยถ่ายรูปยายกัญญา มาดูด้านตูดครับผม เดี๋ยวส่งรูปให้ดูครับ แค่นี้ก่อนนะครับจะถ่ายรูปให้ดูครับผม วันนี้ครับผม แค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่สวัสดีครับนี่ก็อีกหนึ่งเชือกนะครับคือทำหมื่น แต่ควานไม่อยู่ก็ผมก็ได้มาไล่ให้ดูครับวันนี้ก็ได้ดูทำหมื่นแล้วควานก็ไปเกี่ยวหญ้าครับผม ที่ไม่มีงานครับผมวันนี้ก็ได้มีตัวตัวแทนมา เอ๊ะ ได้มีตัวแทนเพื่อเพื่อเพื่อนบ้านเดียวกันก็ได้มา ช่วยดูแลตอนเย็นพ่อตอนเย็นมาก็ควานช้างก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าครับผมวันนี้ก็ได้มาอัปเดตแล้วครับผม
นี่ทองหมื่นครับทองหมื่น
อ่าทองหมื่นครับผม เนี่ยก็ตกงานเช่นกันครับ พอควานคนเดียวช่วยกันครับ ดูทองหมื่นนะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก็แต่ละเชือกแล้วครับผมสวัสดีครับ ครับ เราตามไปดูอีกเชือกที่สามครับวันนี้ก็ ไล่ไปดูเชือกที่สามที่ไม่มีงานทำ อาหารสับปะรดก็ไม่มีช้างเอ้ยพอดีมาเจอควานเลยครับผมโชคดีครับ สวัสดีครับควาน
สวัสดีครับ
โอ้ช้างชื่ออะไรครับผม
ชื่อบัวตองครับ
บัวตอง ก็ได้สับปะรดทานยังไงบ้างครับแต่ละวัน
ก็ยังไม่มีครับก็ไปหาเกี่ยวหญ้าอยู่ครับช่วงนี้
ครับ ก็ต้องการต้องการคนจะช่วยค่าสับปะรดไหมครับผม
ต้องการคร
ครัับครับครับเดี๋ยวต้องดูบัวตองหน่อยนะ
บ ครับผม
ครับดูบัวตอง นี่แม่บัวตองครับ ซื้อมาจากองค์กอยเนาะ โอ้บัวตองบัวตองเนี่ย นี่เชือกที่สามแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะได้ไปดูอีกหลายๆเชือกข้างหน้าที่ป่าของเราครับวันนี้ก็ เชือกนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอเชือกที่สองอีกแล้วครับพ่อควานก็จะได้เอาหญ้ามาให้ช้างทานครับวันนี้ อัปเดตสองเชือกแล้วครับครอบครัวเดียวกันกับแม่น้ำโชควันนี้ของเราครับผม อันนี้ก็ควานคนเดิมแล้วครับ ดูสามเชือกเลยพ่อแก่ๆแล้ว เอ่อแต่ สวัสดีครับ ช้างชื่ออะไรครับผม
ชื่อ พังทองคำครับ
พังทองคำครับผมไม่ไม่มีสับปะรดทานเนาะช่วงเออยังไงก็ในช่วงที่สองครับผมวันนี้ก็ได้อัปเดตจะให้ท่านพ่อพระแม่พระได้ดูว่าช่วยค่าอาหารช้างบ้างนะครับ วันนี้ก็ดูข้างๆก่อนนะครับ ผม เชือกพังทองคำเนาะพังทองคำครับ อันนี้ก็ควานชื่ออะไรเนาะ
นายอนุวันแสนดีครับ
นายอนุวันแสนดีครับนี่พังทองคำในเชือกที่สองครับ ผมวันนี้ก็ได้จิตช้างไทยได้อัปเดตแต่ละเชือกเข้ามาให้ดูครับ วันนี้ก็จะได้ไปดูอีกประมาณสิบเชือกนะครับในป่าวันนี้ครับ ผมท่านขอวิงวอนท่านขาดอาหารเรื่องอาหารช้างยังไงก็ผู้ใจบุญเขาก็ส่งค่าอาหารช้างมาด้วยนะครับ ทุก รถละแปดร้อยบาทครับต่อรถ รถกระบะสับปะรดครับ ผมวันนี้ก็ได้อัปเดตได้ส่งแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปพบเชือกข้างหน้าเยอะแยะครับ ผมวันนี้ขอสวัสดีครับ ครับนี่ก็เชือก คำคูณเมื่อกี้ครับ เดินเข้ามาแล้วครับ อยู่ที่ป่าเลย วันนี้ก็ดูยาคำคูณเดินมาแล้วครับ เดินมาใกล้ๆเรา ครับ นี่คือคำคูณของสามเชือกด้วยกันครอบครัวนี้ มีนำโชคทองคำคำคูณครับอันนี้ก็ได้อัปเดตช่วงเย็นๆอีกครับคำใหม่นะครับ ผมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม